พามาชมห้องชุดใหม่จากเพจซื้อขายให้เช่าบ้านเอื้ออาทรหัวหินอีกแล้วนะครับ ห้องนี้อาคาร 9 ชั้น 2 เลขสวยห้องใหม่ เฟอร์ครบนะครับ เรามีสมาร์ททีวีไว้ดู YouTube Netflix ให้แบบนี้ทุกห้อง มีโซฟาให้ มีพรมให้ ม่านกันแสง ห้องนี้เป็นห้องใหม่นะครับ รีโนเวทใหม่เฟอร์นิเจอร์ใหม่หมดทุกชิ้นเลย ห้องเราจะตกแต่งเป็นสไตล์นี้นะครับในปีนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูหลายคลิปอาจจะดูว่าเฮ้ยห้องซ้ำหรือเปล่าที่จริงไม่ใช่นะครับ เป็นอีกห้องหนึ่งห้องใหม่นะครับ อาคาร 9 ชั้น 2 ขนาด 33.8 ตารางเมตร มีตู้เย็น 5.5 คิวให้ โต๊ะเขียนหนังสือเก้าอี้ ห้องกว้างมากนะครับ มีโซนเขาเรียกว่าโซนนั่งเล่นเขียนหนังสือแบบนี้นะครับ มีโซนห้องดูหนังโซนนั่งพักผ่อนให้แบบนี้ครับ ห้องกว้างเป็นห้องชุดนะครับ เปิดมาก็จะเป็นห้องนอนขนาด 3.5 คูณ 3.5 เมตรครับ มีเตียงเหล็กให้ที่นอนสปริงหนังอย่างดี ตู้เสื้อผ้าให้ 1 ลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ พิเศษห้องนี้เนี่ยมีให้ 2 ลูกด้วยนะครับสำหรับตู้เสื้อผ้า และที่สำคัญครับเรามี Air Inverter นะครับ เป็นแอร์ใหม่ของ TCL เย็นฉ่ำและประหยัดไฟเบอร์ 5 แน่นอนนะครับ ห้องนี้ สวยงามจริงๆนะครับ จะซื้ออยู่เองก็ได้ซื้อปล่อยเช่าก็ดีนะครับ ห้องแบบนี้ทำราคาได้แน่นอน มีโต๊ะเครื่องแป้งให้แบบนี้ด้วยสำหรับผู้เช่านะครับ ห้องน้ำปูกระเบื้องใหม่ มีสุขภัณฑ์นะครับ มีอ่างล้างหน้า มีฝักบัว shower นะครับ ให้เรียบร้อยนะฮะสะอาดสะอ้านนะครับ เพราะว่าเราทำกระเบื้องใหม่ด้วยนะครับสำหรับห้องนี้ และที่สำคัญคืออยู่ชั้น 2 อาคาร 9 เปิดประตูด้านหลังออกไปก็จะเป็นระเบียงส่วนตัว ปูกระเบื้องให้ใหม่สีเทาเช่นเดียวกันสะอาดสะอ้านไว้ซักล้างนะครับ วิวดีมากอากาศดีมากนะครับ เปิดมาก็จะเห็นลานจอดรถแบบนี้ เห็นรถตัวเองที่จอดอยู่นะครับ อยู่กลางโครงการเลยครับสำหรับอาคาร 9 ทำเลดีมาก อยู่ใกล้ เขาเรียกว่าตู้เซเว่นด้วยเครื่องซักผ้าด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ห้องชุดจากเพจซื้อขายให้เช่าบ้านเอื้ออาทรหัวหินครับ ซื้ออยู่เองหรือซื้อปล่อยเช่าก็คุ้มแน่นอนครับ